พี่น้องครับ นี่ก็เป็นเทป ที่ผมได้เล่นไว้ในกลางหลุมเขาเป็นในลักษณะนั่งที่สมบูรณ์แบบ ก็ตอนนี้ ลูกเบิ้ลหรือนั่งเบิ้ลของเรานี่เอามาดำเนินการอยู่เพื่อเป็นการสืบทอด ครับผมอนุญาตนะครับก็พี่น้องช่วยมาสนับสนุนในเก็บตีไปเลย เพื่อจะได้สืบทอดวัฒนธรรมศิลปินของเราต่อไป เป็นการตู้ทองต่ออนาคตทุกอย่าง ได้ ก็อนุญาตได้ก็ได้ ให้อนุญาตกันมาแล้ว
ใจกันเลิกแล้ว สุรเจตนูเขาก็เลิกแล้ว อาจารย์ปลอมนูก็ต้องเลิกแล้ว ไม่แคล้วนั่งลงอยู่สว่าง เพื่อนพี่น้องเดินทางอยู่จนสว่างและท่านจะได้สบาย ลีลูลีลูเล เอลาลูลาลูลาลาลาเอ้ยไปแล้วเว้ย อะไรวะ อ๋อใช่ไปอ๋อ นึกว่าเรียก โลตั้ง80หยิกมากก็ไม่เป็นโลนี้กูมาตายไงล่ะ ยังเป็นบ่วงหรือห่วงใหญ่ ตอนนี้น้องนี้พี่ต้องไปจากนคร งอสุดหน้าตอนมองดูยอดปราสาท น้องหน้าใจพี่เหมือนจะขาดหาย อ้อนวอนคุณพระรัตนตรัย ช่วยคุ้มกันอันตรายจากอ้อตังแล้วเจ้าใจ ผู้ที่ไร้บัลลังก์ ผู้ที่ไร้ราชบัลลังก์ นายคองนายเจริญ นายนัด พร้อมด้วยพรรคพวกครับให้ไปที่รถด้วยนะครับตอนนี้รถจะกลับกันดีแล้ว นะครับ นายคองนายเจริญนายนัด และพรรคพวกกลับให้ไปที่รถด้วยตอนนี้เราจะกลับ คณะของอาจารย์พ่วนกับที่มาจากจังหวัดพัทลุงรถอยู่หน้างานครับ พี่น้อง ที่มาจากพัทลุงก็ให้ไปกันที่รถ ครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย นะครับ กราบขอบพระคุณที่ได้มารวมในรายการสนับสนุนศิลปินพื้นบ้าน นางทิพย์แสงแพรวนะครับให้กลับบ้านด่วนคุณแม่ไม่สบายอยู่โรงพยาบาล รถรออยู่ข้างตีนครับ นะคุณทิพย์แสงแพรว ให้กลับบ้านด่วนกับคุณแม่ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลรถรออยู่ที่ข้างตีน กาลเวลาย่อมเป็นสิ่งที่จะรักษา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ แผ่นดินถล่มจะเกิดอุทกภัยภูเขาไฟจะระเบิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดอะไรขึ้นมามันก็จะเข้าสู่สภาวะของความเป็นปกติด้วยกาลเวลา เจ้าชายเด็ดจากนครไปแล้วมอบหน้าที่ทั้งหมดให้กับพี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดใน ลักษณะของประชาธิปไตยว่าใครควรเป็นองค์ราชา สถานที่ตรงนี้ครับท่านที่รักมิตรที่เคารพ คือพระมหานครปัญจคีรี พระมหานครปัญจคีรีนี้อยู่ทางเหนือของนครปัญจนาที จากภูเขาห้าลูกที่เกิดเป็นต้นน้ำห้าสาย ไหลไปบรรจบครบรอบกันที่พระมหานครปัญจนาที ดูด้วยลักษณะของภูมิประเทศแล้วสองนครนี้น่าจะเป็นเมืองพี่เมืองน้อง ก็มีต้นน้ำและปากแม่น้ำร่วมกัน แต่ที่ไหนได้ครับกลับเป็นคู่ศึกคู่สงคราม ประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ได้จารึกไว้ผลัดเปลี่ยนกันแพ้ผลัดเปลี่ยนกันชนะ ขึ้นอยู่กับผู้นำแต่ละกาลแต่ละยุคแต่ละสมัย จนกระทั่งองค์ราชาแสงอาทิตย์ ซึ่งได้ปกครองในนครปัญจคีรีพระองค์นี้ ได้เกิดตกลงปลงพระทัยกับองค์ราชาแสงสุวรรณ ตกลงสัญญาสงบศึกกันมาเป็นเวลา 20 ปีเต็มแล้ว เนื้อหาสาระของสัญญาฉบับนั้นมีว่าอย่างไรติดตามมาดีครับ แล้วเกิดสงครามขึ้นตีใดไฟตีลังตุง งอตั้งจ้องกรุงหรือจ้องตานี แล้วนี่มีแต่เสีย เราสูญเสียประชาชนแล้วคนสร้างวางปลายมาลำไต เพราะชาติมันคึกอยู่ในศึกสงคราม พอมาพินิจเราคิดดู ตอนนี้รู้ว่าเสีย พอมาพินิจพิจารณาดูแล้วรู้ว่าเสีย จึงมีสัญญาเราสงบศึกไว้ เราต้องเกตก้าว ล่วงมา20 ปีแล้วนี่ก็มีทุกข์กันทุกน้ำ เอาศึกสงครามเราไม่มีนี่คือปัญสัญญา นี่ลูกรักของพ่อ สาริยา ความสุขความสงบที่มันได้เกิดขึ้นในดินแดนนครปัญจคีรีและปัญจนทีนี่ ถือว่าพี่น้องประชาชนก็ได้วางอาวุธหันมาจับเครื่องมือเครื่องไม้พัฒนาประเทศชาติงบประมาณของเราที่จะเข้าสู่ในศึกสงครามก็หันมาในการพัฒนาประเทศชาติ ปัญจคีรีและปัญจนทีนี้เราเปรียบเสมือนเมืองพี่เมืองน้องกัน20 ปีเต็มแล้ว ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ กราบถวายบังคมเพคะเด็จพ่อ หวัดดีลูกเอ้ยสาริยา ลูกกราบถวายบังคมเพคะเด็จแม่ สาริยาลูกแม่ <laughs> เธอรู้ไหมลูกพี่น้องประชาชนในนครปัญจคีรีเนี่ย เขาขนานนามให้เธอว่าเจ้าหญิงผู้นำสันติมาสู่ประเทศชาติ ผู้นำสันติเลยคะใช่ลูก20 ปีเต็มๆแล้ว นับตั้งแต่เสด็จพ่อของเธอได้ตกลงกับองค์ราชาแสงสุวรรณไม่เกิดศึกไม่เกิดสงคราม แต่ว่าสิ่งนี้มันจะถาวรได้ก็ด้วยลูกรักของแม่สาริยานี่ล่ะใช่ลูกคือเราได้ตกลงปลงใจกันเอาไว้ว่า หากว่าพ่อมีลูกเป็นผู้หญิง หรือองค์ราชาแสงสุวรรณมีลูกเป็นผู้หญิง เมืองหนึ่งเมืองใดมีลูกเป็นผู้ชายเราก็มีการตกลงว่าจะทำพิธีแต่งงานกันซะ พื้นแผ่นดินปัญจคีรีและปัญจนทีจะได้รวมเป็นพื้นแผ่นทองเดียวกัน บัดนี้องค์ราชาแสงสุวรรณพระองค์มีราชโอรส พ่อก็ได้มีลูกสาวแสนสวยคนนี้ โอ้ยขอกราบถวายบังคมองค์ราชาแสงสุวรรณพระแม่เจ้า แสงอาทิตย์แสงอาทิตย์ สุวรรณนี่ทองอาทิตย์นี่ดวงอาทิตย์โอ้ยมันหลงเลื่อยเนาะ คนเงาประจำบ่ได้แล้วมันหลงบักหำเอ้ยหลงเลื่อยแล้วเด้ กราบถวายบังคมองค์ราชาแสงอาทิตย์พระแม่เจ้าจิตติมาพระธิดาชาลิยาด้วยครับเนอะสวัสดีนายเดียก แหมทูลกระหม่อมนี่ทรงโปรดปรานนายเดียกใช่เหลือเกิน ฉันดูว่าคนมันไม่เต็มบาทนะไม่เต็มบาทก็เดินไปเรื่อยๆเต็มเองมันละ อะไรเลยคะเด็จพ่อคือแม่เธอนะ ตั้งข้อรังเกียจกันนายเดียกเขา พ่อนำมาให้เป็นตลกหลวงอยู่ในท้องพระโรง คือนายเดียกนี่แกพูดจาอะไรแกพูดไปตามใจแกคิด <laughs> บางทีมันไม่ตรงกับความคิดของคนอื่น เขาเรียกว่ามันเป็นผลที่เกิดมาโดยไม่ได้ตั้งใจนั่นแหละแต่บดใส่ปุ๋ยผลก็บดสุกดูสิลูกเธอดูสิเสด็จพ่อเธอนะองค์ราชานะเหมือนเพื่อนเล่นเขา ที่ไปถือสาอะไรเขาเล่า คนเราเนี่ยมันเกิดมามันไม่เหมือนกันมันบ่เหมือนบางคนเกิดอนามัยบางเกิดโรงพยาบาลพอแล้ว ไม่รู้ฉันพยายามที่จะทำจิตใจให้สงสารอยู่เรื่อยแต่ว่ามัน <laughs> ดูแล้วนะมันขวางความรู้สึกอ่ะ ลูกรักของพ่อต่อไปนี้เธอจะต้องเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าชายของนครปัญจนทีก็ได้ลูกทำไมอย่างนั้นน่ะสัญญามันจะ โมฆะศึกสงครามมันจะเกิด เด็ดพ่อ หนูต้องแต่งงานเหรอจ๊ะต้องแต่งงานลูก เด็ดแม่คะ ลูกผู้หญิงเราแต่งงานกับคนที่ไม่เคยรู้จักไม่รู้นิสัยเนี่ย โบราณเขาว่าแหวนมันดีเพราะจริงไหมคะเด็ดพ่อจริงลูกนั่นคำบังเพย จริงไหมนายเดียกแม่นอีหลีแล้วนะแหวนมันดีได้เพราะหัวเพราะงัวมันพี่เพราะหญ้าตัดคนละเรื่องเลยอ่ะ แหวนมันดีเพราะหัวผัวดีได้เพราะเมีย ไอ้นั่นมันก็เรื่องนึงแต่ว่างัวแต่บ่มีหญ้าตัดมันผอม ถูกต้องทราบแล้วเปลี่ยนดูดิลูกเธอดูสิก็พูดกับเด็ดพ่อเธอนั่นนะ แต่ก็น่าสงสารนะคะเด็ดแม่ไปอีกคนแล้วเหรอ <laughs> สริยาเธอเข้าใจลูกคนที่น่าสงสารค่ะพี่เดียกนี่ดูก็น่าสงสารโอ้แต่สงสารนี่อย่าสงสารตัดสินน้อยเป็นสารเหนียวดูดิลูกดูสิ ลูกรักแล้วเธอจะให้พ่อช่วยเหลืออะไรลูก การแต่งงานบางครั้งนะลูกนะเธออย่าเห็นเอาความรู้สึก เธอลองดูองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิพระองค์ยอมเสียสละประโยชน์สุขส่วนพระองค์แสวงหาธรรมะเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้อง การแต่งงานของเธอนี่มันอาจจะฝืนความรู้สึกลูกแต่พ่อเชื่อแน่ว่าต่อไปพี่น้องประชาชนก็อยู่รอดปลอดภัย ค่ะลูกข้าพระทัยในพระประสงค์เด็ดพ่อ เด็ดแม่คะ ลูกตัดสินใจจะกราบทูลเด็ดพ่อและเด็ดแม่ว่าหนูแต่งงานแน่ <laughs> ดีลูก โล่งอกไปที นี่ถ้าเธอปฏิเสธพ่อก็ คงจะเสียหน้าเป็นที่สุด แต่ลูกจะกราบทูลขอพระบรมราชานุญาตจากเด็ดพ่อนะจ๊ะอะไรล่ะจ๊ะ หนูอยากจะไปศึกษานิสัยใจคอของเจ้าชายหนูอยากจะไปเยี่ยมเยียนนครไปปัญจนาทีซะก่อน เธอจะไปเมื่อไหร่ลูกไปวันนี้ค่ะ สาธิยาลูกแม่แต่อย่าพูดเป็นสิ่งง่ายเด็ดแม่ขาไหนๆหนูก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนี่จ๊ะ หนูจะไปดูว่าเจ้าชายนั้นมีน้ำพระทัยเป็นยังไงพี่น้องชาวนครปัญจนาทีก็มีความรู้สึกต่อปัญจคีรีอย่างไร ถ้าเขาเป็นคนมีน้ำพระทัยมีธรรมะหนูแต่งทันทีค่ะ แต่ถ้านำหนูไปอยู่ในฐานะทาสรับใช้เลยค่ะเด็ดพ่อ อย่างนั้นจะไม่ต้องแต่งลูกกลับมาศึกสงครามเกิดก่อนมันเกิด อะไรมันจะเกิดก็เกิดมาของทุกอย่างมันห้ามกันไม่ได้ห้ามไม่ได้หัวเกิดคุ้ยเกิดนี่รกมันเอามาแกงครัวอ้าวมั่วแล้วมั่วแล้ว หนูทูลลาเด็ดพ่อเด็ดแม่ค่ะ เธอจะไปกับใครลูก ไปกับพี่เดียก หนูจะไปกับนายเดียกนี่แหละ เลือกคนอื่นไม่ดีเลยจ้ะนายเดียกและคนกล้าหาญนะคะ เด็ดแม่ หนูทูลลาแล้วค่ะ1 เดือนหนูจะกลับ 1 เดือนกลับนะลูกนะ ค่ะ นายเดียกมานี่ดิ ดูแลลูกฉันให้ดีนะเธอจะเที่ยวเหลวไหลนะโอ้ยมอมพ่อบ่ต้องเป็นห่วงมอมแม่สบายใจได้เนอะ เปลี่ยนเครื่องแต่งเนื้อแต่งกายมันเรียบร้อยเดี๋ยวก็หาปัญจคีรียากจนคนไม่มีเสื้อแสง ไม่มีสักชุดเดียวแล้วในห้องพัสดุฉันจะให้โอ้ยชุดพระราชทานเนอะ โชคดีแท้วันนี้ได้ชุดพระราชทานชุดใหม่ห้อย ชุดนี้มันดีหมดทุกอย่างนั่นแหละแต่มันงอนหลายเด้ ขอเบิกเบี้ยเลี้ยงสิ้นเดือนนึกแล้วว่าสิ้นเดือน งอประจอมวงและทรงน้ำหน่วยพร งอนี่หน่วยนี้กับลูกรัก งอจากอาณาจักรหรือกิจไป นี่น้องนี่เธอใจหาย ชีวิตเธอเกิดมามีใครเห็นหน้าตาเราของเจ้าชาย ก็ดีหรือไรจอมตรู น้องหน้าเธอไม่รู้เลย เพื่อพี่น้องเหล่านี้สองอาณาจักร เราต้องเยี่ยมคนรักเสียแล้วและนางเอ้ย ดีไม่ดีเราก็รู้ต้องอาคู่ใจเวลาเลยจะข้างกา งอตาริยาเมื่อเดินตาม อ่อนน้องเมื่อเดินตาม อนิจจาเจ้าหญิงสาริยาผู้ตั้งอยู่ในความกตัญญูกตเวทีต่อพระราชบิดาพระราช มารดา มันเป็นความ ผิดหวังในความรู้สึกธรรมดาลูกผู้หญิงเราทุกคน ก็บอกแล้วปลูกเรือนตามผู้อยู่มีคู่ตามพอใจ แต่ถ้าเธอจะยึดมั่นในคำพังเพยบทนี้ เปรียบเสมือนไม้ขีดก้านแรกที่จะเผาไหม้ไฟสงครามมันเกิด ได้ตั้งปณิธานไว้ว่าเจ้าพระคุณขอเจ้าชายเป็นผู้มีธรรมะ ถ้าหาได้รู้ไหมว่าบุคคลที่เธอกำลังจะเดินทางไปดูนั้น หาใช่เจ้าชายตัวจริงไหม นั่นคือบุตรชายของขุนคลังที่เปลี่ยนตัวไว้เมื่อ20 ปีผ่านพ้น หากเจ้าหญิงสาริยาจะต้องทำพิธีราชาภิเษก กับบุตรของขุนคลัง สัญญาฉบับนั้นมันสมบูรณ์หรือโมฆะ ครับพี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเสียงประชาชนนั่นคือเสียงสวรรค์ กาลเวลาอีกแล้วครับจะเป็นตัวชี้ขาดเราติดตามดูเหตุการณ์นี้กันไปต่อดีกว่าครับพี่น้องที่เคารพ น้องนุ่นพร้อมด้วยเพื่อนๆนะครับน้องนุ่นพร้อมด้วยเพื่อนๆที่มาจากบ้านเข้าครูเม็ดนาวงห้วยยอดครับ ได้ยินเสียงนี้แล้วก็ให้มาที่ภาครถด้วยจากคุณรุชาตินะครับ พี่น้องคงยังจำสุภาพบุรุษคนนี้ได้นะครับถึงแม้ว่าวัยของท่านจะแก่หรือชราลง ใช่ครับนี่คือท่านขุนคลังในสมัยอดีตของนครปัญจนที หลังจากขุนคลังได้ หลบลี้หนีภัยมาแล้ว ก็ได้มาตั้งหลักแหล่งณที่บ้านดอนตาลตรงนี้ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนปัญจคีรีและปัญจนที ขุนคลังมีบุตรสาวอีกผู้หนึ่ง หลังจากนั้นภรรยาของท่านก็ล้มหายตายจาก เพราะฉะนั้นสุภาพบุรุษที่อยู่ตรงหน้าขุนคลังหรือลุงขุนหน้าขุนตาขุนคนนี้ ใช่ครับนี่คือราชโอรสขององค์ราชาแสงตะวัน บัดนี้เจริญวัยเป็นหนุ่มแล้ว แต่พระองค์ไม่ได้รู้เลยไม่ได้ทรงทราบเลย ว่าเป็นราชโอรส มีความเชื่อมั่นว่าพ่อขุนผู้นี้แหละคือบิดาบังเกิดเกล้า พร้อมที่จะปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันเป็นความต้องการของพ่อขุน วันนี้ขุนคลังมีอะไรจะสนทนาหารือกับบรรดาลูกๆและสมาชิกที่บ้านพัก ครับติดตามมาเลยครับ เราโลกเราหมุนวนคงหมุนไวหน่วยนาในชีวิต แต่กรรมลิขิตมีเคยหมุนเวียน ที่มันมีเคยเปลี่ยนผัน เอาความมาทับพอต้องรับไว้หลายวัน จนงัดงานเหลือเกินจะกล่าว หน่วยนาลาไม่ฟัง ตอนนี้พอจะแร่หรือแกจะรา หรือเพราะเวลาไป พอจะแรแกจะรานี่หนุ่ยนี่เวลาป้าน แต่บอกกล่าวเหตุการณ์เรื่องราว ตอนนั้นหรือในคราวหลัง สมัยอดีตพอเป็นใครมาจากไหน จะบอกให้เธอรับฟังเรื่องคราวหลัง มันตูร้อนกันป้อนปลอน นี่เดชศักดิ์ลูกรักของพ่อ พ่อตั้งใจว่าชีวิตนี้นะพ่อจะปกปิดความทุกข์ความเดือดร้อนที่มันสุมอยู่ในดวงใจของพ่อ เราต้องสูญเสียแม่ของเธอไปอย่างน่าสงสาร แต่ในที่สุดพ่อมานึกพ่อมาคิดพ่ออยากจะถามว่าโลกนี้ความยุติธรรมมันมีหรือไม่ถ้ามีมันอยู่ที่ไหน สวัสดีนะครับคุณพ่อ ผมมีความรู้สึกว่าพ่อคุณนี่ จะมีความคับอกคับใจหรือมีเหตุการณ์อะไร ที่มันทำลายความรู้สึกของพ่อ พ่อคุณครับ ผมเดชศักดิ์ลูกของพ่อนะ ถึงเราจะเติบโตในบ้านนอกคอกนามันยากจนด้วยเงินทองแต่ความรักความเคารพของผมไม่เคยยากจนผมพร้อมที่จะปฏิบัติทุกอย่างในสิ่งที่พ่อปรารถนา จริงๆนะครับพ่อ พอดีใจลูกความกตัญญูของเธอนี่มันเหมือนยาอายุวัฒนะที่พอมีชีวิตรอด หวัดดีนะคะคุณพ่อ หวัดดีลูกไอ้สีแพร หวัดดีค่ะพี่เดชศักดิ์ หวัดดีน้องสีแพร สวัสดีพ่อคุณครับสวัสดีนายทอง สวัสดีน้องเดชศักดิ์ สวัสดีครับพี่ทอง ก็ทำความสวัสดีไปถึงน้องซี่แพร่ประจำวันที่27 มิถุนายน เวลา 9.30 น.เป็นครั้งที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะพี่ทองค่ะ
ครับ
มันเพื่อต้องได้ลาดยางมั่งต้มรังมั่งอยู่แล้ว คนเราเนี่ยต้องพูดจาเบ้อเบ้อเหมือนเหมือน พอกับพอคุณสวัสดีครับ กับน้องเดชศักดิ์สวัสดีครับพอกับน้องที่แพร่ได้ลงดังกร
คือวันเด็กแล้วนะถ้าพอพูดมันยาวคือคนมีความรู้อย่างกูนั้นถ้าพูดกับคนโบอย่างมึงมันยาว มันยาว ถ้ากูจะตั้งกลับไปทำไมรถมอเตอร์ไซค์มีห้าเกียร์ล่ะเพื่อน เกียร์รถมอเตอร์ไซค์นั้นก็ใช้ไม่เหมือนกันนะเพื่อนนะ ใส่พอขึ้นต้นดำก็ใช้เกียร์ห้าล่ะเพื่อน ฮะนี่คนมันไม่เหมือนลุงคุณเป็นรูปบุรุษน้องเดชศักดิ์เป็นรูปบุรุษแต่น้องซี่แพร่เธอเป็นสาวสวยผู้น่ารักเลิศชมรอยยิ้มและบอบบางในชีวิตของเธอมันแตกต่างรอยพูดปลื้อเหมือนกันนะเกือบก็ยังทำไม่เหมือนกันถูกไหมกับน้องซี่แพร่ที่พี่ต้องพูดอาจจะว่าเป็นคำพูดที่อาจจะดุดันไปสักนิด
แต่พี่ทองพูดถูกแล้วค่ะ
กระ
ว่า ว่าจริงอย่างกระนั่นเลย ยังไม่ใจมันโรว่าอายุมันเท่าใด แค่ที่8แล้วต้องมึง นาคนเรานี่อยู่ไอ้จมไว้ พระพุทธเจ้าตรัสสอนลง ว่าอยู่ไอ้จมไว้ย่อยไอ้ปอจมเปลือก มึงไอ้ทำมันเด็กวัยรุ่นนั้นมันไม่ทุกคำว่าวัยรุ่นนั้นช่วงที่มาตึงหยิบมาตึงเบญจเพสตรงนั้นน่ารักทำเปลือกก็น่ารักหยิบออกตึงที่ชิปมันผู้ใหญ่แล้วเราต้องทำตั้งหลักฐานให้เป็นเหตุเป็นผล41ถึง48ถึง60มันจะร่าแล้วแก่แล้ว อยู่ไอ้เด็กมันกราบยิ้มก็ยิ้มไม่มีเหตุผล ตดก็ตดไม่มีระเบียบ
48นั้นอย่างเบาเว้ย
อย่างเบาเบาร้อยไม่จับเบาปากซ้ำ
พี่ทองพี่แก้วครับผมขอเวลานอกทางนี้นะ ดูเหมือนว่าพ่อของผมนี่จะมีความเคร่งเครียดในอารมณ์นี่ พ่อคุณและพ่อมีอะไรทำไมไม่บอกลูกบ้างล่ะฮะ
ทำไมพ่อไม่พูดเลยคะคุณพ่อ นับตั้งแต่แม่ดาวเรืองได้ตายจากไปแล้ว พ่อต้องเป็นทั้งพ่อพ่อต้องเป็นทั้งแม่
<laughs> องค์ราชาแสงสุวรรณ บัดนี้เวลาของข้าขุนคลังมันถึงมาแล้ว ราชโอรสของพระองค์ไม่ได้รู้เลยว่าข้านี้เป็นขุนคลัง ไม่ใช่บิดาที่แท้จริงข้าจะพยายามเสี่ยมสอนยุยงให้ราชโอรสของพระองค์กลับนคร และไปทำลายพระชนชีพของพระองค์ พระองค์สิ้นพระชนชีพ ราชโอรสสิ้นพระชนชีพลูกของข้าก็เป็นราชา20 ปีของความแค้นในขุนคลังมันไม่ลืมหรอก เอาสรุปวันนี้พ่อจะพูดความจริงให้เธอได้รู้ให้เธอได้ทราบ
ค่ะลูกพร้อมจะรับฟังค่ะ
ผมพร้อมจะรับฟังครับพ่อพูดเลยนะครับ มีอะไรเหรอครับ
เนี่ยดัดลิ้นแรงตัก โยมปอเป็นมนุษย์ดิ
แล้วกูมันไม่ใจมนุษย์จนตรงไหนสักทีแต่ไม่ใจมนุษย์จนพูดจ้าแล้วก็ว่ากูนี่มันก็ว่าเป็นบุคคลที่กูต้องโตไม่เอากับพี่ทองไม่เอาไม่เอากับพี่ทองทำไมเล่า ทำไมดองเน็ตตั้งอย่าพูดมันเกินอะไรกูว่ากำแต่กูแล้วนั่งเจ็ดแล้วนั่งต้องยุ่งตลอดเวลา ไม่ยุ่งเพื่อแกกูไม่ยุ่ง ไม่เอาพี่ทองแต่มันจะบ้าหรือไงไม่เอาครับไม่เอาปล่อยหน่อยปล่อยปล่อย ไม่เอาเพื่อไอ้มันแมนมาตี
กูเอาได้ทุกแบบ
ไม่เอาพี่ทองไม่เอา
พี่ทองขาคุณจะบ้าหรือไง สีแพรขอร้องได้ยินไหมครับเปือเตอร์ครับเปือเตอร์ เปือเตอร์ครับ เปือเตอร์ กูกลัวเปือเตอร์เนี่ย ถ้าพอว่าวันใจเขาตึงเลยอัตราเดินจากบ้าน ไปยืนที่แยก เพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจควักรถ คอยกลับบ้านแต่ถ้าไม่จ่ายรถโรงงานเช้าหนังไม่ขึ้นนั่น ไม่ขึ้นขึ้นแล้วตึงบ้านไม่ลงงั้นปนไป8 โลเรือเดินลบแก่ลุงต่อตึง
นี่ทำไมก็ไม่ลง
ไม่ทราบกับไม่รู้แลเบาวัยรุ่นปากซ้ำก็ ใช่ไม่ลงไงดอก
มันลงไม่ไหวนี่มันน้อมอยู่อีลงไม่รอด
เลย
จะมองทางไหนใหญ่ก็ตาอยู่อี น้องพี่ไม่รู้อยู่